เราก็เริ่มจากการที่เราไม่รู้อะไรเลยนี่แหละ จะทำให้เราได้รู้มากยิ่งขึ้น เราเป็นคนที่ เพื่อจะให้สิ่งที่บำเพ็ญใจได้เติบโตออกไปในสถานที่ที่มันควรอยู่ แต่เมื่อเราพอมองกลับกันมาว่าเราเจ็บใจนะที่เราทำไม่ได้ เราเจ็บใจนักที่เราต้องอยู่โดดเดี่ยวอย่างคนเดียว ถ้าหากมองอีกโลกหนึ่งก็คือ เราได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบ แม้มันจะทำไม่ได้ เราก็ทำมันลงไปแล้วอย่างสุดฝีมือ นี่สิครับเรียกทำไม่ได้เรียกว่านั่งรอฝันอยู่ที่เดิม แต่หากความคิดเราได้พุ่งกระจูดขึ้นมาในระยะเวลาหนึ่ง เป็นความคิดที่เราเพื่อจะบรรโลงโชงใจ แต่ทำไมเรากลับมองว่าสิ่งที่บรรโลงโชงใจของเรานั้น กลายเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นคุณค่าของมัน แต่ทำไมล่ะ แต่ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าสิ่งที่เราทำยังไม่ได้ดั่งใจ เราสามารถพัฒนามันได้โดยไม่หยุดทำมันเลยสักครั้ง เราจะเพิ่มความรู้เข้าไปในนั้น เพิ่มจิตวิญญาณผู้รู้เข้าไปอยู่ในทางที่มันพอสมควรที่จะเป็นไปได้ แต่เมื่อนอกจากนี้มันก็ยังมีเรื่องที่ผมไม่รู้อีกอยู่มากเยอะเลยในโลกปัจจุบัน ผมก็พร้อมที่จะรับสิ่งนั้นมาเพื่อจะอยู่กับใจตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อจะทำให้ใจเรานั้นสงบได้มากที่สุด โดยที่เราก็ยังทำตัวของเราอยู่ โดยที่เราก็ยังทำกิจวัตรประจำวัน ทำเรื่องเสพสรรความรู้ ทำเรื่องเสพสรรในการเลือกดูสิ่งที่มันเจริญต่อจิตใจเราเอง แต่วันนี้ก็เพียงจบลงกันเพียงเท่านี้ ถ้าคุณท่านชอบหลายๆคลิปที่ผ่านมา กดโปรดฝากคลิปนี้ไว้ในใจอีกดวงหนึ่ง ที่อยากจากลาไปกับคำว่า จงมั่นใจว่าท่านนั้นทำถูกแล้ว